สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาชม แปลงหญ้าของพิมพ์รัตน์ฟาร์มนะครับแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ พิมพ์รัตน์ฟาร์ม ซึ่ง จะพร้อมจำหน่ายเป็นท่อนพันธุ์ได้ ก็ตั้งแต่เดือน ต้นเดือนนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึง เดือนกันยาตุลาได้เลยครับ เพราะว่าหญ้าปีนี้เยอะ นะครับ ส่วนของ ที่จะสามารถตัดได้ในเดือนสิงหานี้ ยังไม่เยอะนะครับ เมษานี้ยังไม่เยอะ ขอโทษทีนะครับ เดือนเมษานี้ยังไม่เยอะ เพราะว่า มันเป็นหญ้าที่ผมตัดแต่งตอไว้ ช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ ให้น้ำให้ท่าเพิ่งจะแล้วก็ได้อายุแล้ว จะตัดเดือนเมษานี้ไม่เยอะปริมาณไม่เยอะ มันจะ ได้ประมาณสัก 1,500 โล ซึ่งออเดอร์ของเดือนเมษานี้หมดแล้ว เต็มละ นะครับ อันนี้นะครับ แก่ ใช้ได้นะครับ ยาวประมาณ 50 เซนเป็น บางจุดเกือบเมตรนะครับ นี่ครับคือหญ้า ที่จะเตรียมจำหน่ายเป็นท่อนพันธุ์นะครับ หญ้าแปลงนี้ จะมี ตัดต่อเนื่องในช่วงของ พฤษภาเนี่ยเต็มที่เลยนะครับ จะเยอะ เพราะว่าฝนตกแล้วในส่วนของที่ไม่ได้ทำการสูบน้ำไปลดไปลาดเนี่ย ก็ขึ้นแล้ว แต่จะต้องตัดแต่งต่ออีกสัก ชุดหนึ่งเพื่อไม่ให้มี ไอ้ตัวพืชชนิดอื่นที่ไม่ใช่หญ้าแพงโกล่าเนี่ยปนไปมากนัก นะครับ 1,500 โลเดือนเมษาเนี่ยก็น่าจะตัดหมดก่อนสงกรานต์นะครับออเดอร์ที่คุยกับ เกษตรกรไว้นะครับ แล้ว ส่วนในรายของเดือนพฤษภาเนี่ย ก็จะเริ่มตัดได้ตั้งแต่ ต้นพฤษภาเลยนะครับ พร้อม เดือนพฤษภานี่อาจจะมี 2,000 ถึง 3,000 โลได้นะครับ ผมขายกิโลละ 4 บาทนะครับ รับเองหน้าฟาร์มนะครับ หน้าสวน พิมพ์รัตน์ฟาร์มอยู่ที่ไหน อยู่ที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับ อยู่แถวแถวบ้านมะค่านะครับ สถานีรถไฟบ้านมะค่านะครับ ถ้า ยังไงก็ติดต่อสอบถามมาทางเพจหรือเบอร์โทร 0850973985 นะครับ วันที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็คือวันที่ 2 เมษายนนะครับ หญ้าพร้อมนะครับ เพราะว่าวันที่ 4 กับวันที่ 10เนี่ยก็จะทำการตัดให้ ลูกค้าแล้ว นะครับผม ยังไงก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ